ตอนนี้กำลังจะ รอต่อแถวค่ะ จะเช็คอินแล้ว ตอนนี้นะคะเราเข้ามาใน gate แล้ว เรากำลังเดินไป gate C7 ค่ะ ไปกัน กำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาตี 2เกือบตี 2แล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินกันแล้วค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปกาตาร์ คนเต็มเครื่องเลย ไปนอนก่อนนะ นอนจริงๆแล้วคราวนี้ บ๊ายบาย Good morning ค่ะ ตอนนี้
กาตาร์แล้ว
ถึงกาตาร์แล้วกำลังจะตี 5กำลังรอลงเครื่องค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อเครื่องกัน อีก 2 ชั่วโมงนะคะ จะขึ้นเครื่องกันอีกแล้ว
ไปบอสตัน
รอ gate ออกค่ะ นั่งรออยู่ที่พื้นเลย มีคนรอเยอะแยะเลยเพราะว่า gate ไม่ออก แต่ว่า มีเวลาแค่ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงในการรอ แต่ gate ยังไม่มา รอเวลา ตอนนี้ก็เข้ามาใน gate ของ C1 แล้วนะคะ ตรวจหัวจรดเท้าเลยค่ะ คุณแม่โดนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ขำๆนิดนึงค่ะ ใช่ ตอนนี้เปลี่ยนเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เรา 6:30ค่ะทุกคน เมื่อกี้เรารอตี 5กว่า gate จะออกก็ตี 5:55 กว่าๆ
ช้ามาก
ช้ามาก แต่ก็ไม่เป็นไร
เกตออกช้ามาก
ไม่ได้ตรวจเยอะมาก
ตื่นเต้น
แบบไม่ได้มาจ๊อบมาเจิบอะไร เราจะนั่งกันยาวๆแล้วนะคะ รอบนี้เราก็ได้เปลี่ยนแมสอันใหม่กันแล้ว เราก็ใส่แค่อันเดียวก็พอนะคะ แล้วคราวนี้ก็จะนั่งยาวจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ที่อเมริกานะคะ ขณะนี้เครื่องยังไม่ได้ขึ้นเลย เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุจ้า กำลังทยอยลงจากเครื่องจ้า ดีเลยหลายชั่วโมง เครื่องเสียจ้า งงมาก งงไปเลยจ้า มาอเมริกาครั้งแรกเครื่องเสีย รีวิวสายการบินกาตาร์ได้ข้าวฟรีเพราะว่า delay ไม่รู้กี่ชั่วโมงจะได้ไปบอสตันค่ะ ได้ขนมมาแบบราคางงมาก กาตาร์สายการบินที่ดีที่สุดค่ะ กาตาร์ค่ะ จากจะถึงบ่าย 2ไม่รู้จะถึงกี่โมงนะคะ
ก็ไม่ให้ซอสอะไรมา
ซอสก็ไม่มีค่ะทุกคน <sighs> จากจะได้ไปเที่ยวในสนามบินแล้วกัน เครื่องบินจ้า ไม่รู้ว่าใช่ลำนี้หรือไม่ คงใช่แหละ ใช่แหละ อยากไปแล้วอะ ถึงบอสตันเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามที่คุณแม่บอกเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือ สองทุ่มครึ่ง แล้วนะคะทุกคน สองทุ่มครึ่ง ไม่ได้อาบน้ำมา2วันแล้วนะคะ
กว่าจะถึง
กว่าจะถึงเหนื่อยมากค่ะ ตอนนี้เครื่องเราก็จอดที่เกตแล้วนะคะ แต่ว่ากระเป๋ายังไม่ออก แล้วก็ทุกคนกำลังจะลุกไปเอากระเป๋า เราก็เช่นกันค่ะ ไปเจอกันข้างล่างนะ เรากำลังไปตม.กันนะคะตอนนี้ <sighs> เหนื่อยค่ะ ข้างนอกมืดแล้วด้วย
ถ่ายธงชาติ
ถึงแล้วนะคะ Yes.